ต่อเนื่องมาดูในส่วนของ ผู้ป่วยคูเวตนี่พูดกันมานานนะเรื่องนี้ผู้ป่วยคูเวตตกลงยังไงจะกลับมาไหมและกลับมาคำถามคือกลับมาที่ใคร
อ่า
คือก่อนหน้านี้มันเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
สำหรับผู้ประกอบธุรกิจโรงพยาบาลในประเทศไทย
อือฮึ อาใช่
เนื่องจากว่าคูเวตเนี่ยเขามีการยกเลิกสัญญา
อือฮึ
สัญญาในที่นี้คือกรณีที่รัฐบาลคูเวต
อือฮึ
สนับสนุนนะหรืออุดหนุนให้พลเมืองของตัวเองเนี่ย
ครับ
มารับการรักษาพยาบาลในประเทศไทย
อาใช่
โดยที่รัฐบาลคูเวตเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ถูกไหมฮะแต่เขายกเลิกเงื่อนไขเรื่องนี้ไประยะหนึ่งก็ทำให้
อืมครับ
เรียกว่ารายได้ที่เคยเกิดขึ้นจาก
อือฮึ
ผู้ใช้บริการกลุ่มนี้
ครับ
มันหายไปจากโรงพยาบาลในไทยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยก็ถือว่า
อาครับ
มีสัญญาณที่ดีขึ้น
อืม
นะเนื่องจากว่าคูเวตเองเขาก็ ส่งสัญญาณมาเป็นระยะระยะนะ
อือฮึ อาส่งสัญญาณเป็นระยะ
ว่าเดี๋ยวจะเริ่มกลับมา
อาใช่
แต่นี่ก็คุยกันมาหลายเดือนแล้วตกลงยังไง
อ่าก็มีความคืบหน้าอีกระดับหนึ่งนะฮะในแง่ของเอ่อการพูดคุยกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม ถึง สิบเอ่อขออภัยสิบหก ถึง สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะก็มีการพูดคุยกันระหว่างเอ่อตัวแทนของภาครัฐบาลของคูเวตแล้วก็มีเอ่อในภาคของโรงพยาบาลที่คูเวตแล้วก็ในเจ็ดโรงพยาบาลของประเทศไทยนะครับได้มีการหารือพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับโดยมีการเปิดเผยล่าสุดนะครับทาง นายแพทย์เฉลิมหานพานิชนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบางกอกเชนฮอสพิทอลนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับภายหลังมีการหารือร่วมกันนะครับ ที่ทางสถานกงสุลประเทศคูเวตนะฮะ
ได้จัดงานขึ้นนะครับเป็นงาน Rediscovering Health in Thailand
ครับ
ก็จัดระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กันยายนที่ผ่านมาก็พบว่าภาพรวมเนี่ยมีการพูดคุยกันหลายเรื่องนะครับที่ถือว่ามีทิศทางเชิงบวกแล้วก็ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เองเนี่ยคูเวตจะส่งตัวแทนเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมโรงพยาบาลในไทย ทั้งนี้นะฮะในส่วนของ Bangkok Chain Hospital ก็คือ BCH เนี่ยมีความมั่นใจว่าจะได้รับเลือกเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่คูเวตจะส่งต่อผู้ป่วย กลับเข้ามารักษาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะฮะจากการหารือที่ผ่านมานั้นคือคูเวตจะปรับเปลี่ยนระบบอนุมัติส่งต่อผู้ป่วยนะครับจากเดิมที่ต้องผ่านสถานทูตคูเวตในไทยก็จะเปลี่ยนมาเป็นการอนุมัติผ่านกระทรวงสาธารณสุขของคูเวตโดยตรง ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านการรักษานอกจากนี้รัฐบาลคูเวตก็จะมีการทยอยจ่ายเงินนะครับค่ารักษาที่ค้างอยู่กับโรงพยาบาลไทยเนี่ยนะฮะ ห้าถึงหก เจ้าภายในปีนี้ อย่างกรณีของ BCH เองมีจำนวนค้างจ่ายนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทก็มั่นใจว่าจะได้รับชำระครบทั้งหมดนะฮะภายในปีนี้ส่วนการรักษาเนี่ย หลังจากนี้ก็จะเน้นไปที่โรคซับซ้อนและเฉพาะทางซึ่ง BCH มีศักยภาพครอบคลุมตามเกณฑ์นี้อยู่แล้วนะฮะเพื่อให้มันได้รายละเอียดที่ชัดเจนยิ่งขึ้นต้องบอกว่า BCH เนี่ยเขาเก่งเรื่องของการรักษาโรคเบาหวาน
อ่าใช่
คูเวตเนี่ยก็เป็นชาติตะวันออกกลาง
อือฮึ
นะฮะหนึ่งในปัญหาด้านสุขภาพ มากที่สุดของชาวตะวันออกกลาง
ครับ
คือทานของหวาน
อืมอ๋อ
แล้วมันทำให้เกิดโรคเบาหวาน
อ๋อ อินทผลัมเนี่ยนะ หวานเจี๊ยบเลยนะโอ้โฮ
อ่ะก็โอ้โหทุกอย่างหวานหมดแล้วฮะอินทผลัมนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งอะ
เออ โอ้โฮ เออ
เดทเนี่ยเดทก็คืออินทผลัมเนี่ยนะฮะ
อะฮะ
ก็กินกับชา
ครับ อือฮึ
ชานี่ก็หวานเจี๊ยบเลย
เออโอ้โฮ
นะฮะคือหวานไปเสียทุกอย่าง
อา
แน่นอนฮะ บีซีเอช
ครับ
เองก็เลยเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลเป้าหมาย
อือฮึ อือฮึ
นะฮะกลุ่มแรกๆ
ครับ
เนื่องจากว่าเชี่ยวชาญในเรื่องการรักษาโรคเบาหวานและรัฐบาลคูเวตเองก็รู้ดี
อืม ๆ
ในความเชี่ยวชาญชำนาญการตรงนี้
ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ อีกโรงพยาบาลหนึ่งก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพดุสิตเวชการนะครับ ในกลุ่มของ BDMS นะครับ ก็ ก็มีการเปิดเผยเหมือนกันนะครับว่าการหารือในครั้งนี้มีแนวโน้มไปในทางที่บวกนะครับ โดย BDMS เองก็ยังสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลคูเวตไว้ได้ และมั่นใจว่าคูเวตจะชำระค่ารักษาพยาบาลที่ค้างอยู่ภายในปีนี้นะครับ ทั้งนี้นะ BDMS ยังได้มีการนำเสนอศักยภาพของโรงพยาบาลในเครือทั้ง ห้าสิบเก้า แห่ง ที่มีศูนย์รักษาโรคซับซ้อนแบบครบวงจร พร้อมบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ และก็ราคาที่สมเหตุสมผล และก็ผลลัพธ์ของการรักษาที่ดี ก็มั่นใจนะครับว่าจะได้รับเลือกให้เป็นโรงพยาบาลหลักในการรับส่งต่อผู้ป่วยชาวคูเวตหลังจากนี้นะครับ
ขณะเดียวกันในมุมของนักวิเคราะห์นะครับอย่างบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยก็มอง ประเด็นดังกล่าวนะครับก็เป็นข่าวดีที่จะส่งผลบวกต่อกลุ่มโรงพยาบาล โดยคูเวตก็แสดงความน่าเชื่อถือนะครับในการที่จะชำระคืนหนี้ที่คงค้างอยู่แล้วก็มีแนวโน้มสนับสนุนการส่งต่อผู้ป่วยในอนาคต ก็แน่นอนตรงนี้เองนะฮะหากว่าเกิดขึ้นก็จะลดความเสี่ยงในเรื่องการตั้งสำรองหนี้ศูนย์ในปีนี้สำหรับกลุ่มโรงพยาบาล แม้ขณะนี้จะยังไม่มีข้อตกลงที่ชัดเจนนะครับแต่ความคืบหน้าจากการพูดคุยหารือตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะฮะแล้วก็บ่งชี้ถึงแนวโน้มการกลับมารักษาตัวของผู้ป่วยชาวคูเวตในไทย โดยโรงพยาบาลไทยที่มีความได้เปรียบในการดูแลโรคซับซ้อนและมีต้นทุนต่ำกว่าฝั่งตะวันตก ทั้งนี้เองเนี่ยนะฮะในส่วนของหลักทรัพย์กสิกรไทยเลือกพระรามเก้านะฮะหรือว่า PR9
ครับ
เป็นหุ้นเด่นสุดของกลุ่ม กำหนดคำแนะนำซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมาย ยี่สิบห้าบาทหกสิบ สตางค์ก็คิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ
ครับ
เอาในแง่ของความเชื่อมโยง ทั้งความสัมพันธ์จากในอดีต
ครับ
นะแล้วก็ความเชี่ยวชาญชำนาญการคือ BCH อย่างที่บอกเขาเก่งเรื่องโรคเบาหวาน
อาใช่ครับ
นะฮะ เอ่อ BDMS เอง
อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลาง
อืม
ในการให้บริการทางการแพทย์กับผู้ป่วยชาวต่างชาติ
อา ใช่
ขณะที่อีกมุมมองหนึ่งจากกสิกรไทยตรงนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
ว่า PR9 ในปัจจุบันนี้
อือฮึ
นะฮะดูจะมีข้อได้เปรียบ
อือฮึ
โรงพยาบาลอื่น นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของการให้บริการรักษาโรคซับซ้อน
อ่า
นะโรคร้ายแรง
ครับ
เนื่องจาก PR9 เนี่ยมีเรื่องของ Facility คือสถานที่แห่งหนก็เพียบพร้อม
อ่าใช่
นะฮะบุคลากรทางการแพทย์
อือฮึ
ก็ถือว่า เต็มรูปแบบเต็มศักยภาพนะฮะนั้นก็อันนี้เป็น
อ่า
สาม หุ้นนะ
ครับ
จากประเด็นเรื่องของคูเวตก็จับตาดูนะฮะก็ถ้ามีความคืบหน้าอย่างเป็นทางการอย่างไรก็เดี๋ยวจะมีการรายงานให้ทราบกันต่อไป
ครับ